ช่วงนักข่าวพลเมืองช่วงนี้นะคะ จะพาไปดูเปลือกไม้บางชนิดที่สามารถนำมาทำเป็นยารักษาโรคได้ แต่บางประเภทก็สามารถนำมาทำเป็นสีย้อมผ้าได้เช่นกันนะคะ และที่ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มแม่บ้านที่เอาเปลือกไม้มาทำเป็นสีย้อมผ้า ส่วนสีสันของเปลือกไม้นั้นก็จะต่างกันไป โดยมีทิศทางของแสงแดดเป็นปัจจัยค่ะ ซึ่งนี่ถือเป็นภูมิปัญญาที่ผู้ใหญ่กำลังจะถ่ายทอดให้กับเยาวชนในรุ่นต่อไป ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
การย้อมสีธรรมชาติเป็นงานที่พี่ปราณีดาทอง สมาชิกกลุ่มแม่บ้านสมบูรณ์ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ทำอยู่เป็นประจำ เพื่อเตรียมไว้เป็นวัตถุดิบในการทอเครื่องนุ่งห่มที่ใช้ในครอบครัว และวันนี้พี่ปราณีได้ชักชวนเด็กๆในหมู่บ้าน มาร่วมเรียนรู้การย้อมสีธรรมชาติ เริ่มตั้งแต่การเข้าป่า เพื่อหาเปลือกไม้ให้สี โดยจะถากเปลือกไม้แต่ละครั้งนั้น ต้องดูทิศทางของแสงแดดด้วย เพราะเป็นความเชื่อมาแต่โบราณ เกี่ยวกับการให้สีของเปลือกไม้
អូស្មមួយថ្ងៃនៅខៃលិចគ្នាយើងមកយកនេះស្ទួស្មកឲ្យកើតស៊ីវាจะเข้มกว่าไข่លិចថ្ងៃវាមិនចាំងណានេះក៏បើយើងស្ទួហើយក៏យើងស្ទួក៏មិនឲ្យវានៅមិនឲ្យវាដល់ដើមវាស្មកវាឲ្យនៅខ្លះក៏មិនឲ្យដើមឈើវាងឿប
เมื่อได้เปลือกไม้ที่ต้องการ ก็นำมาต้มสีแล้วนำเส้นไหมมาย้อม จากนั้นเติมน้ำปูนใส่ลงไป เพื่อให้ได้สีที่เข้มขึ้นและจับตัวกับเส้นไหม
ไม่รู้มันเป็นสีอะไรวะ
ซึ่งเคล็ดลับในการย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกไม้ ยังมีองค์ความรู้อีกมากมาย ที่ผู้ใหญ่จากบ้านสมบูรณ์ ยินดีที่จะถ่ายทอดให้กับเด็กๆ เพราะเปลือกไม้จะให้สีที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงของฤดูกาล และทุกครั้งที่นำมาต้ม ต้องคอยลุ้นว่าจะออกมาเป็นสีอะไร และนี่ก็คือเสน่ห์ของการย้อมสีธรรมชาติ
สี จะโยนเลินเจียงตุ้มเจ๊
ย้อมของแต่ละครั้งจะได้สีไม่เหมือนกัน อย่างกับครั้งนี้ได้สีแดง ครั้งนู้นก็ได้สีแดงจาง เวลาเอา
เรามีส่วนผสมเนาะ
ไหมมาย้อมเนี่ยนะ สมมติว่าเราใช้1 กิโลเพราะว่าสมมติว่าได้1 กิโลนี่ได้5 ผืนก็คือ1 กิโลนี่ก็คือทำให้เสร็จทีเดียวเลยคือ1 ครั้ง
วันนี้ได้เรียนรู้ ย้อมผ้าแล้วก็ ตัดไม้มาทำเป็นน้ำย้อมผ้า ก็เอาดินกลบให้มันเพื่อเกิดใหม่ แล้วก็เป็นต้นใหม่
จากการเห็นคุณค่าของทรัพยากรในบ้านของตนเอง ชาวบ้านสมบูรณ์จึงรวมกลุ่มกันเพื่ออนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้ โดยออกเป็นกฎกติการ่วมกันในการใช้ประโยชน์บนเนื้อที่กว่า 2,000 ไร่ สิ่งที่เห็นจากกิจกรรมนี้คือ การก่อตัวของสำนึกร่วมในการปกป้องทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ผลพลอยได้ที่ตามมาก็คือ สามารถรักษาสิ่งแวดล้อมไม่เป็นพิษภัยต่อสุขภาพของตนเองและผู้อื่น ถ้าเทียบกับสีสังเคราะห์ที่ใช้กันอยู่ทั่วไป นักข่าวพลเมืองจังหวัดสุรินทร์รายงาน